สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนห้าหมู่ของหนูวันนี้เสนอตอนท้องผูกทำไงดีดที่โรงเรียนโภชนาการวันนี้เพื่อนๆต่างพากันสังเกตเห็นว่าน้องไข่ดูไม่สดใสร่าเริงสวัสดีน้องไข่วันนี้ดูท่าทางไม่ค่อยร่าเริงเลยมีอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกมะละกอน้องไข่นั่งหน้าเศร้าไม่พูดไม่จาอยู่คนเดียวซ้ำยังเอามือกุมท้องน้องข้าโพดเข้ามาชวนคุยนี่น้องไข่ฉันกำลังจะไปอ่านนิทานสนใจไหมน้องไข่สายหน้าช้าๆก่อนจะบอกกับน้องข้าโพดว่าเธอไปเถอะข้าโพดฉันยังไม่อยากอ่านนิทานตอนนี้ น้องน้ำมันที่กำลังวิ่งไล่จับผีเสื้ออย่างสนุกสนานวิ่งผ่านมาเห็นน้องไข่นั่งอยู่คนเดียวเลยเข้ามาทักทายนี่นี่น้องไข่สนใจจะมาจับผีเสื้อกับฉันไหมสนุกนะน้องไข่หันไปมองน้องน้ำมันก่อนจะสายหน้าช้าชแล้วบอกกับน้องน้ำมันว่าไม่ละฉันยังไม่อยากเล่นจับผีเสื้อตอนนี้อีกมุมหน้าห้องน้ำน้องดอกกระหล่ำ เดินออกมาจากห้องน้ำอย่างอารมณ์ดีเห็นว่าน้องไข่นั่งหน้าเศร้าอยู่ที่หน้าห้องน้ำจึงเดินมาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นอะไรไปหละ่ะน้องไข่ทาไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะฉันไม่อ้อยปวดท้องจังนี่เธอปวดท้องเหรอน้องไข่มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยเธอได้ไหมน้องไข่อย่างอั้มอึงเพราะไม่รู้ว่าจะเล่าความจริงให้เพื่อนฟังดีหรือเปล่า น้องข้าวโพดน้องน้ำมันและน้องมะละกอแอบโผล่หน้าออกมาดูน้องไข่ด้วยความเป็นห่วงน้องไข่ไม่เห็นว่าเพื่อนเอนเป็นห่วงเขามากจึงยอมบอกความจริงกับเพื่อนๆนคือว่าฉันเออฉันฉันปวดท้องมากไม่ได้เข้าห้องน้ำมาหลายวันแล้วจริงเหรอแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือว่าเออคือฉันไม่ได้กินผักเลย ฉันไม่ชอบกินผักโธ่ทำไมล่ะน้องไข่ผักนี่ดีกับร่างกายนะน้องดอกกะหล่ำอธิบายเสริมทันทีใช่ใช่ถ้าน้องไข่กินผักแล้วท้องจะไม่ผูกแถมขับถ่ายได้ดีด้วยนะน้องไข่มองหน้าทุกคนน้องดอกกะหล่ำจึงเดินมากอดคอน้องไข่ถ้าน้องไข่ไม่อยากท้องผูกแบบนี้ก็ต้องกินผักเป็นประจำฉันรับรองเลยว่า ปัญหาท้องผูกแบบนี้จะหมดไปแน่นอนได้เลยเดอกกระลำต่อไปนี้ฉันจะหันมากินผักทุกมือ้อไม่แอบเขียดทิ้งอีกแล้วล่ะเยี่ยมดีมากๆน้องไข่เช้าว,วันต่อมาเพื่อนๆทั้งสี่มาคอยให้กำลังใจน้องไข่ที่หน้าห้องน้ำ เป็นอย่างไรบ้างน้องไข่ฉันไม่ท้องผูกแล้วล่ะกินผักนี้ดีจริงๆเลยนะต่อไปนี้ฉันจะกินผักทุกมื้อเลยขอบคุณนะทุกคนการรับประทานผักทุกมือ้อนอกจากจะทำให้น้องๆได้สารอาหารครบถ้วนแล้วยังช่วยป้องกันอาการท้องผูกด้วยนะคะ